สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ซินแสดังทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชี้ปีแห่งมังกรไฟ สถานการณ์บ้านเมืองยังขัดแย้งรุนแรง อาจารย์ชนทัศน์ ฤทัยผ่อง หรือซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกันอาละวาด ถล่มดวงเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จึงต้องเตือนให้ระมัดระวังสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจในปีปะทะระหว่างดวงเมือง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ปีขานธาตุน้ำ กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรไฟบรรลัยกัน ในสิ่งที่จะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งรุนแรงของสถานการณ์บ้านเมือง องค์กรราชการ วงการสงฆ์ศาสนา วงการบันเทิง เศรษฐกิจ การเงิน การธนาคาร การประกันล่มสลาย ปะทุความรุนแรง สร้างความแตกแยก วงการการเมืองที่จะเกิดขึ้น รวมทั้งเหตุให้เกิดคดีความ ซึ่งถึงแม้ว่าในปีนี้ จะไม่ใช่เป็นปีชง หรือปีที่ปะทะ แต่เป็นปีที่ส่งผลกระทบที่จะสร้างความรุนแรง สร้างความโกลาหล สร้างความไม่ไว้วางใจ ให้เกิดความแตกแยก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ยังคงเป็นมรสุมสำหรับประเทศไทย ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อเนื่อง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปีของดวงเมืองก็คือ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่ นาที ปัญหาต่างฝ่ายต่างใหญ่ไม่ยอมกัน บ้านเมืองก็วินาศ ที่ก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้น สาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างใหญ่แย่งความเป็นใหญ่ ทั้งพรรคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกาย วิญญาณชั่วร้าย ซาตานร้าย ไม่ว่าจะเป็นปีขานของปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า และปีมะโรง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวการก่อให้เกิดปัญหาทางด้านของความขัดแย้ง ทางด้านของการเมือง งานราชการก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้น ระหว่างประชาชน ปัญหาความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้น ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศสารพัดเหตุ สารพัดเรื่องส่งผลกระทบ ก่อให้เกิดเศรษฐกิจการค้าการขาย ล่มสลายเหตุภัยพิบัติ ก่อให้เกิดการสูญเสียเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย วาตภัย ดินถล่ม น้ำท่วม หรือเหตุสึนามิ ตลอดจนถึงเหตุการณ์เพลิงไหม้ไฟบรรลัยกัน ที่สะสมเป็นปีที่ห้า ที่ก่อให้เกิดการปะทุ ที่รุนแรงมากขึ้น สงครามการเมือง สงครามประชาชน ทำนายดวงทักษิณช่วงนี้ยังโชคดี แต่ระวังด้านลบหลัง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โหรฟองสนานจำละจันทร์ หมอดูชื่อดัง อดีตผู้สื่อข่าวและนักจัดรายการวิทยุ กรมประชาสัมพันธ์ ให้สัมภาษณ์กับรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆ ทางช่อง YouTube แนวหน้าออนไลน์ ในประเด็นดวงชะตาของคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีว่า ก่อนจะพูดถึงดวงของคุณทักษิณชินวัตร ต้องกล่าวถึงดวงการเมืองก่อน ระหว่าง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงตกภูมิสุข หนึ่ง ปี ซึ่งถือเป็นสุภเคราะห์หรือกลุ่มดาวดี แต่มีลิมิตทักษะพยากรณ์ที่ทรงนิพนธ์โดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี ซึ่งเป็นต้นราชสกุลมนตรีว่า พระศุกร์แดน อุตรา ลุลา พามาศคาม ลักษณะแบบนี้หมายถึงเมืองจะมีลาภมาก ดังที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เช่นได้รับทองคำจากหลวงตามหาบัว หรือมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก เป็นความเพราะปากเรา ความของเขามาใส่ตน เรื่องนี้ตนเขียนไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วว่าเมืองหรือคนในเมืองไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่บุคคลสำคัญของบ้านเมืองรวมถึงบุคคลทั่วไป ต้องระวังปากไม่ไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น แต่ก็มาเกิดจนได้กับกรณีประเทศเมียนมา โหรฟองสนานยังกล่าวต่อไปอีกว่าขณะที่ดวงชะตาของคุณทักษิณท่านก็เหมือนกับคนอื่นๆ คือไม่มีใครบวกหมดหรือลบหมด และพื้นดวงชะตาก็ไม่ใช่ความลับ ตนก็ต้องขอโทษเจ้าของดวงด้วยในการนำมาเปิดเผยในครั้งนี้ แต่ที่ผ่านมาก็เคยมีการเปิดเผยไว้ในหนังสือหลายเล่มแล้ว เช่น ตาดูดาว เท้าติดดิน ทักษิณ คนเหนือดวง เป็นต้น โดยพื้นดวงของคุณทักษิณคือ ลัคนาสถิตราศีกันธาตุดิน ดวงชะตานี้โดดเด่นด้วยเกณฑ์ที่ท่านนั้นก็รู้ มีคนอ้างถึงจันทรุสุริยา คนที่มีดวงแบบนี้ หมายถึงเกิดอยู่หลังเขาก็จะโด่งดังใจกลางพระนคร หรือพายเรือออกจากสวนมาบวชก็จะได้เป็นถึงพระราชาคณะ ดังตัวอย่างของบุคคลอีกหลายท่านเช่น พุ่มพวงดวงจันทร์ ราชินีเพลงลูกทุ่ง สุรินทร์ พิศสุวรรณ อดีตเลขาธิการอาเซียน คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวง นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยสร้างไทย และ อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เป็นต้น ซึ่งกรณีของคุณทักษิณคือจากตำรวจกลายเป็นมหาเศรษฐีและนายกรัฐมนตรี ซึ่งคนที่มีดวงชะตานี้ในด้านบวกมีเกณฑ์ความร่ำรวยอยู่ในภพลาภะหมายถึงโชคลาภหรือความสำเร็จ แต่ด้านลบ หรือข้อต้องระวังก็คือ หนึ่ง เรื่องของความอยากได้ สอง ต้องไม่เหยียบบ่าคนอื่น เพราะ หากร่วงลงมาจะถูกศัตรูนั้นเล่นงานได้ ส่วนดวงชะตาในระยะเวลาอันใกล้นี้ ขอเตือนให้คุณทักษิณต้องระวังตัว ช่วงอายุ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบสาม ปี หรือรวมแล้ว แปด ปีกับอีก สี่ เดือน เป็นเรื่องของการตก วัยอริ เจ็บไข้ได้ป่วย หรือมีปัญหาอุปสรรคหนี้สิน แล้วแต่ว่าจะออกด้านไหน ความคืบหน้า ดวงประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเมืองร้อน ภัยพิบัติวุ่น คำทำนายจากอาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติบอกว่า ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อายุเมืองจะครบรอบ สองร้อยสี่สิบสอง ปี นั้นก็ส่งผลต่อ ดาวพฤหัสบดีกลายเป็นกาลกินีจร ทำให้เกิดความยุ่งยาก ให้ผลร้ายทางด้านของกฎหมาย ท่านมักเรียกว่านิติสงคราม ใช้กฎหมายชิงไหวชิงพริบ อำนาจ ให้ฝ่ายตรงข้ามเสียหายอ่อนแอ อีกทั้งดาวเสาร์โคจรอยู่ราศีกุม ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าโยกเกณฑ์ร้ายกับบาปพระเคราะห์ การบัญญัติกฎหมาย การเงินจะชะงักจากภัยคะแนนเสียงข้างมาก จนพรบ.บางฉบับเสียหาย นำความไม่พอใจในพรรคการเมือง หากดาวเคราะห์เบียดมาจากภพที่แปดวงเล็บมรณะ เจ้าเรือนดาวอังคาร อาจมาเบียดดาวเสาร์จะส่งผลให้บุคคลสำคัญบางคนถึงแก่กรรม แล้วถ้าเกิดในภพที่สิบเอ็ด มักเกี่ยวกับรัฐสภา ผู้ออกกฎหมายก็อาจจะเป็นสสหรือบุคคลในสภา อาจถึงแก่กรรม จนต้องเลือกตั้งซ่อม แต่ก็ไร้ผล ไม่เป็นไปตามที่ฝ่ายรัฐบาลคาดหวังไว้ ถัดมาพระราหูย้ายจากราศีเมษมาตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าราศีมีนจะอยู่นี่ไปจนถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ความมืดครอบงำดวงเมืองค่อยๆหายไป ที่น่าจะส่งผลดี แต่ด้วยราหู ยกมาอยู่ราศีมีน เป็นช่วงดวงเมืองกำลังจะครบรอบ สองสี่สอง ปี ทำให้เดิมพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรก็เปลี่ยนเป็นราหูกาลกินีจรแทน แล้วราหูอยู่ตรงราศีมีนมีจุดตั้งรับอยู่สามจุดสำคัญก็คือ จุดราหู จุดพระพุธ จุดพระศุกร์ ดูเหมือนเป็นผลดีให้ประเทศเกิดความสว่างไสว แต่ด้วยราหูเกิดเป็นกาลกินีจรอยู่ราศีมีนเป็นภพวินาศของดวงเมือง ตามตำราไทยดีบอกว่า จะประสบความสำเร็จ แต่เกิดปรากฏการณ์ราหูทับราหู หรือบางพระเคราะห์ทับตัวเองจึงทำให้ไม่ค่อยดี เพราะราหูเป็นตัวแทนผู้ปกครองราศีกุมภพที่สิบเอ็ดของดวงเมือง และส่งผลให้เป็นโทษเกิดปัญหาสำคัญ ในรัฐสภาผู้ออกกฎหมาย ผู้กำหนดนโยบายของชาติ อันจะเกิดความสับสนวุ่นวายเสียหายตามมา